ต้องมานะฮะ เมืองโบราณ ไลท์ เฟส ครับ ไลท์ เฟส อันนี้กี่ไร่ครับ
เจ็ดสิบไร่ทุ่มทุนสร้างก็ลงทุนไปประมาณ ยี่สิบห้า ล้าน เราได้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยจากประเทศญี่ปุ่น เราจะได้เห็นเทคนิคใหม่ๆ ล่าสุดที่คนทั้งโลกยังไม่ได้มีโอกาสใช้ รูปต้องสวย เพราะฉะนั้นเราออกแบบมาเนี่ยเราจะมีไฟที่จะส่องตัวท่านด้วย
ถ่ายรูปสวยแน่นอน แค่มายืนก็รู้สึกขนลุกแล้วครับพี่
งานนี้อย่าพลาดเลย
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับ วันนี้ครับวันนี้ขอนำเสนอความภาคภูมิใจของคนไทยฮะ จะพามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ ผมเองมีโอกาสได้ไปหลายที่หลายประเทศนะครับ ต้องขอบอกว่าที่นี่ติดอันดับโลกแน่นอนครับ ที่นี่เป็นความภูมิใจของคนไทยเพราะสรรสร้างฮะ ศิลปะวัฒนธรรมของคนไทยเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่กว่า แปดร้อย ไร่นะฮะ ใช้เวลาสร้างนี่หลายสิบปีเริ่มต้นตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหก นะครับ ในเมื่อความภูมิใจของคนไทยนะฮะ มารวมกับนวัตกรรมสมัยใหม่ที่เรียกว่า Illumination หรือการจัดแสดงแสงสีเสียงนะครับ ที่เรียกได้ว่าใช้อุปกรณ์เนี่ยที่อยู่ที่งานโอลิมปิกที่โตเกียวนะฮะ จัดทำโดยพี่เมฆ Index Creative Village นะครับ ที่เป็นผู้ทำ World Expo นะฮะ งานอีเวนท์ที่ใหญ่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะฮะ รับรองว่าเราจะได้ที่เที่ยวยามค่ำคืนในรูปแบบใหม่ ถ่ายรูปสวยมากๆ โอ้ พี่เมฆสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตนั่งด้วยนะครับ โอ้โห
โอ้ ขอต้อนรับสู่เมืองโบราณนะครับ
ครับ บอกเพื่อนๆเลยว่านี่คือพิพิธภัณฑ์เอกชนกลางแจ้งที่ใหญ่สุดแห่งหนึ่งของโลก
ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วครับ แปดร้อย ไร่ อายุ ห้าสิบแปด ปีแล้วปีนี้ตั้งแต่เริ่มก่อสร้าง
เพราะ ผมว่าเมืองโบราณเนี่ยระดับโลก
ระดับโลก
สู้เขาได้แน่นอน
น่าจะเป็นความภูมิใจของคนไทยเลย ไม่น่าเชื่อว่าตั้ง ห้าสิบแปด ปีแล้ว ทุกอย่างสวยงาม หลายๆคนอาจจะเคยมาตอนเด็กๆ แต่ลืมไปแล้วว่าที่นี่มันเป็นยังไง กลับมาอีกหนนึงเนี่ยผมว่าประทับใจยิ่งกว่าเดิม
ครับ คือสร้างโดยมือ แมนเมดเลย
แมนเมดนะครับ ที่นี่ก็จะแบ่งเป็นสี่ภาค ถ้าดูแผนผังรวมของเมืองโบราณเนี่ย จะเริ่มจากภาคใต้ก่อนเลย
ครับ
แล้วก็ไล่มาภาคกลาง ไปภาคอีสาน แล้วก็เป็นภาคเหนือ ครบถ้วนทุกอย่างที่เป็นแลนด์มาร์คของแต่ละภาคเนี่ย มามีครบหมด
บอกเพื่อนๆเอาไว้ที่แห่งนี้สร้างมาก็ สอง ห้าศูนย์หก ก็ ห้าสิบ กว่าปีแล้ว และพี่เมฆครับ Illumination เข้ามามีส่วนร่วมอะไรกับทางเมืองโบราณครับ
ต้องบอกว่าเราเองเนี่ยได้พูดคุยกับทางเมืองโบราณมาเป็นปีแล้วว่าเราจะทำงานอะไรกันดี หลังจากที่เราไปทำงานที่วัดร่องขุ่น ไลท์เฟส เมื่อ สอง ปีที่แล้วก็เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างมากทางเมืองโบราณก็ติดต่อมาว่าเอออยากให้มาทำอะไรกันด้วยกันที่นี่
ครับ
แล้วก็พูดคุยกันไป เราก็จบกันว่าอ่ะมีโควิดก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่าเราได้พิสูจน์แล้วว่าสิงห์พาร์คไลท์เฟสนะครับที่ผ่านมาก็มีคนไทยแห่กันเข้าไปชมกันเป็น สามหมื่นห้าพัน คน คนไทยอุดหนุนกันขนาดนี้แล้ว แล้วมีพื้นที่ขนาดนี้ทำไมเราจะไม่จัด เราก็เลยตัดสินใจว่าจัดกันปีนี้เลย
ครับ
มันก็เลยเกิดเมืองโบราณไลท์เฟสขึ้นมา ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เมืองโบราณเนี่ยเปิดยามค่ำคืน
โอ้โห นี่ยิ่งใหญ่ไม่ธรรมดาอ๋อ
ธรรมดาไม่ได้ก็บนเนื้อที่ เจ็ดสิบ ไร่
ครับ
นะครับ
เมืองโบราณนี่ไม่ธรรมดามากๆอยู่แล้ว แต่พี่เมฆครับช่วยอธิบาย Illumination นะฮะว่าในโลกนี้มันคืออะไรแล้วเขาบอกว่ามีที่ไหนบ้างในโลกนี้ครับ
ต้องบอกว่ามหานครใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นอัมสเตอร์ดัม เบอร์ลิน มิวนิก เมืองต่างๆเนี่ยเขาจะเอาความสวยงามของเมืองเนี่ยเอามาทำ Illumination เอามาจัดแสดงเรื่องของเอา lighting ในยามค่ำคืนเนี่ยเอามาช่วยให้เมืองเนี่ยกลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่ง
ครับ
อย่างในเอเชียเองไม่ว่าจะเป็นโตเกียว โอซาก้า โซล มีหมด ซิดนีย์มีหมด
ฮ่องกง สิงคโปร์
ฮ่องกง สิงคโปร์ มีหมด แต่บ้านเราอ่ะไม่มี
และที่แห่งนี้จะเป็นที่แรกๆ
ใกล้กรุงเทพที่สุด ซึ่งต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่เป็นของขวัญที่เมืองโบราณให้
ครับ
กับคนไทยไว้ ตรงนี้เป็นส่วนของภาคกลางนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวตั้งแต่สมัยอยุธยาจนมาถึงรัตนโกสินทร์
ครับ
แล้ว